ห็น ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมายเลยจ้า ดูบรรยากาศนะคะ หาดูยากนะ อันนี้คือบรรยากาศไม่ใช่ อีสานบ้านเฮาเด้อนี่ อันนี้อยู่นนทบุรีคักๆเลยนะนี่อยู่บางบัวทองนะเนี่ย อยู่บางบัวทอง บางบัวทองเลยค่ะ ไถนาอยู่บางบัวทองคักบ่พี่น้อง <laughs> รอดูก่อนรอดูอีกรอบรอดูอีกรอบมาใกล้ๆหน่อย โอ้ยเป็นกระวนอยู่หัน วนอยู่หันล่ะ ขอบคุณนะคะ บรรยากาศดีอยู่เด้เนาะ บรรยากาศดีอยู่ ขอบคุณค่ะสู้ๆถามว่ายายเป็ดยืนอยู่ยังไง หัวเลี่ยมแมบแมบเลยล่ะค่ะ <laughs> หัวเลี่ยมแมบแมบเลยค่ะ หัวเลี่ยมเลย หัวเลี่ยมแมบเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่พลังรักพลังบวกที่มอบให้ยายเลย ขอบคุณน้องโนนี่จ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ <laughs> ว้าวนกค่ะนก ตะวันกำลังทอแสงกำลังสวย ตะวันกำลังสวยค่ะ สวยงามเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แต่ตอนนี้ยังว่าไลฟ์สดอยู่ในห้องเด้ อันนี้ยายเป็ดมายืนไลฟ์สดตากแดดเด้พี่น้อง ตากแดดเลยค่ะ กางร่ม ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว เดี๋ยวเอาอีกรอบนึงก็พอค่ะ เอาอีกรอบนึงพอ ว่าลืมกดช็อต ลืมกดอันไฮไลท์ไว้ เดี๋ยวจะรอกดไฮไลท์ก่อน รอกดไฮไลท์ก่อนจ้า เดี๋ยวดำนะ <laughs> ไม่ทันแล้ว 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 มันดำไปแล้ว ดำไปแล้วจ้า แล้วจ้า